สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ โอ้โห หนุ่มคนนั้นนะ จะพาเที่ยว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <chuckles> อย่าใกล้นะคะหรือเขิน
ไม่
<chuckles>
<laughs> ไม่ไม่ไม่เคยเห็นไม่คุ้นหน้าคุ้นตา เพิ่งมาใหม่เหรอคะ
ค่ะ
อ่า มา มานานหรือยังคะ
ประมาณสองสามวันค่ะ
อ๋อ แต่ไม่ แล้วพักอยู่ที่ไหนคะ
<chuckles>
ประมาณสองสามวันเนาะ
ค่ะ
จะอยู่นานไหมคะ
ก็เดี๋ยวดูอีกทีค่ะ ถ้าถ้าถ้าชอบที่นี่ก็อยู่นานค่ะ <chuckles>
แล้วที่นี่เป็นยังไงคะ น่าอยู่ไหม
ชอบชอบค่ะน่าอยู่ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
แต่อยู่แบบบ้านบ้านนอกบ้านนอกนะคะ
ค่ะชอบชอบบ้านนอกค่ะชอบธรรมชาติ
มันสบายใจดีเนาะ
ค่ะ
ไม่ต้องวุ่นวายเหมือนอยู่ในเมือง
<chuckles>
อ๋อ นางแบบ โอ้ นางแบบนี้ มาจากไหนเนาะ มาจากไหน
มุกดาหารค่ะมาจากมุกดาหาร
โอ้โห มาจากมุกดาหาร
ค่ะ
มุกดาหารนี่มีแต่คนสวยๆเนาะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะพอดีเห็นเห็นผ้าผ้าถุงของยายคำใสสวยดีก็เลยอยากใส่
ค่ะ
อันนี้ของยายคำใสค่ะ
ก็สวยนะคะ
ชอบชอบผ้าถุงค่ะ
ค่ะ
อยากใส่ผ้าถุง
ผ้าถุงสวย คนก็สวยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใส่ใส่ได้เข้ากันเลยนะคะ
<chuckles>
ผ้าถุงแล้วก็เสื้อ
ยายคำใสจัดให้พอดีไซส์เลยค่ะ
โอ้
ครับ
โอ้ไปรับมาหรือว่าน้องมาเอง
มาเอง
มาเองแล้วโอ้จะไปส่งวันไหนล่ะคะ
ครับ ส่งเข้ามาเอง
อ๋อเดี๋ยวเขา
ก็ต้องกลับเองใช่ไหม <chuckles>
กลับเองครับ
อ๋อ ต้องกลับเอง
ผมเป็นแค่ไกด์นำเที่ยวเฉยๆครับ
อ๋อ เป็นแค่ไกด์นำเที่ยว
ใช่ครับ
ปะขับรถนำเที่ยว
นะ
ขับรถนำเที่ยว พาน้องเขาเที่ยว
อืม
โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
สวยมากเลยค่ะ ทั้งผ้าถุงทั้ง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทั้งคน ผ้าถุงสวยมากเลยค่ะ
ค่ะ
ใส่เข้ากันได้ดีเลยเนาะกับเสื้อ
ค่ะ
ค่ะ คนก็หุ่นเป๊ะๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะเดี๋ยวขอขอชมก่อนนะคะ
ค่ะ ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ ไกด์นำเที่ยวนะคะ ก็จะพา เอฟ ซี เที่ยวนะคะ
ไปเลยค่ะไป
นี่ โอ้โห รอบละสิบบาท บ๊ายบายค่ะ โชคดีค่ะ เที่ยวให้มีความสุขนะคะ ไปแล้วค่ะ น้องโอ้ก็จะพาเที่ยวนะคะ โน่นค่ะ สุดซอยโน่นละค่ะ ก็จะเที่ยวเลาะชมทุ่งนานะคะ เที่ยวเลาะชมทุ่งนา เพราะว่าข้าวเราก็เกี่ยวเสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่กองฟางนะคะ เหลือแต่กองฟาง อืม อีกหน่อยนะคะ อีกหน่อยนะคะ ก็จะมีเต็นท์นะคะของ FC นะคะ ที่มาพัก อยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็จะชมดอกไม้สวยๆงามๆนะคะนี่ ดอกไม้สวยๆงามๆของเรานะคะ ที่ป้าแตน ให้ พวกเราช่วยกันปลูกนะคะ ตอนนี้กำลังเบ่งบานสวยสดงดงามนะคะ กำลังออกดอกเบ่งบานสวยสดงดงามเลยนะคะนี่ รอบๆขอบสระนะคะสระน้ำนะคะ แต่ถ้าน้ำเต็มตลิ่งนี้ก็คงจะ สวยมากกว่านี้นะคะนี่ แล้วก็ไปทางนี้ก็จะมีศาลาธิดาเศรษฐีโอ้โหลมแรงมากเลยนะคะ ฟังจากเสียงลมนะคะ ลมเย็นสบายสบายนะคะ นี่ค่ะ เสียงลมนะคะ ลมเย็นนะคะ ลมทั้งวันนะคะ วันนี้ ลมหนาวใกล้มาเยือนแล้วนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นซุ้มผักนะคะ เป็นแปลงผักนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะปลูกแบบนี้นะคะนี่ แล้วก็ปลูกพริกด้วยนะคะ ด้านล่างนะคะ ปลูกพริก โอ้ปลูกพริกปลูกมะเขือล่ะค่ะ ตามขอบสระนะคะ แล้วก็ปลูกดอกไม้อ้าวไปไหนล่ะ ฮะ ไปไร ให้นมลูกหรือยัง โอ้วันนี้เสย ไม่พูดด้วย เสยไม่พูดด้วย อ้าวจ้องมองอะไร จ้องมองอะไรเนาะ อะไร มาแล้วค่ะ บ๊ายบาย โอ้โห ลมหนาวนะคะ ลมหนาวมากเลย อืม สวยมากๆนะคะ ว้าว ดอกนี้ยิ่งสวยนะคะนี่ นี่โดนลมนะคะ โดนลมพัดไหวไปมานะคะ ช่างเป็นธรรมชาติที่สวยงามแท้นะคะ คู่กันเลยนะคะเนาะ ดอกนี้สอง สองดอกนี้คู่กันเลยนะคะ ถ้าดูช่วงเช้าๆมันก็จะสวยนะคะ แต่นี้ดูช่วงบ่ายๆนะคะอุ้ยน้ำใสแจ๋วเลยนะคะ ถ้ามีผักให้ปลากินนะคะ น้องปลาก็คงจะมากินเนาะ เดี๋ยวเราไปเก็บผักนะคะ ไปเก็บผักที่ไหนเนาะมาให้ปลากิน ที่แปลงของเรานั่นแหละค่ะ อุ้ยนี่นะคะ ฟักทองที่เราปลูกนะคะกำลังออกลูกค่ะ โอ้ยเดี๋ยวเอาน้ำมาลดนะคะ มันก็คงจะ อุ้ยได้สองลูกค่ะ นี่ไงอีกลูกนึงนะคะโอ้ฟักทองออกลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยนะคะ นี่ฟักทองที่แม่ดาเอามาปลูกไว้เป็นระยะระยะนะคะ ทั้งฟักทองทั้งมะละกอนะคะ กำลังขึ้นค่ะ ทั้งมะละกอทั้งฟักทองโอ้โห โอ้แม่ดาต้องรดน้ำแล้วล่ะค่ะ ลมหนาวพัดแหงหอมดอกสะแยงกำลัง บนภูไฟ โอ้ น้ำใสแจ๋วเลยนะคะ นี่ มะเขือเทศของเราใกล้จะออกลูกแล้วนะคะ หอมหอมหอมนะคะหอมก็ ใช้สะดวกสบายนะคะตรงนี้แหละ เอ้าปลาก็มา เพิ่งจะซักผ้าเสร็จนะคะ โอ้น้ำใสแจ๋วเลย เออหรือว่าเราจะปลูกผักตรงนี้ดีไหมเนาะ ปลูกผักปลูกมะละกอปลูกฟักทอง โอ้ใบยะนางของเราติดหรือยังนอน อ้าว หอมทำไมออกดอกแล้วล่ะ หอมแดง หอมแดงทำไมออกดอกแล้วเด้อ มะเขือเทศมะเขือเทศ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ กราบสวัสดีค่ะ